คำพูดของคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้ก็ทำให้เรานึกได้
ผมก็ผมก็ออกจริงผมก็ไปจริงแต่ว่า มันไปได้ไม่ไม่ได้เพราะว่า ยังไงก็
เราไม่มีอะไรว่าเถอะเรา
ไม่มีอะไรเลย
คือเราไปก็อดตายแน่นอน
ผมมีตังค์อยู่ห้าบาทแต่พูดตรงเลย
อืม ท้ายที่สุดเราก็กลับมาหาพ่อแม่เหมือนเดิม
ตอนแรกกลับมาผมกลัวพ่อ ผมกลัวพ่อผมก็นอนบ้านยาย
อืม
บอกยายขอนอนหน่อย พ่อเขาก็ไม่ค่อยกล้ามาบ้านยาย ก็อยู่ตรงนั้นแหละก็ขอตังค์ยายไปวันละห้าบาทสิบบาทกินขนมมั่งกินอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นแบบนี้ครับ
แล้ว หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อคือหมายถึงว่าชีวิตของเราเอง มันร่างกายเราทรุดโทรมไปหรือว่าเราติดยาอย่างหนักอยู่เหมือนเดิมไหมหรือว่าเป็นยังไง
ไอ้ยานี่ไม่จบ
เอา
ผมไม่บอกไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่จบ
ไม่จบ <laughs> ยอมแล้วใช่ไหมครับก็คือแบบไม่ยุ่งกับตรงนั้นละ
ไม่เอาแล้วครับผมไม่เอาแล้ว
อ่านะครับ แล้วจุดนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเริ่มกลับมามองเห็นความรักของคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยจุดไหนที่ทำให้มาหาผมใส่ใจตัวเองแล้วมาหาผมที่คลินิกเพื่อให้ผมตรวจร่างกายตอนนั้นแล้วเราก็ถึงจะได้มาเล่าเรื่องอย่างนี้กัน
พอดีผมรู้สึกว่าผมปวดท้องไง
อ่าปวดท้องนะครับ
ผมผมไม่ค่อยเหมือนว่ามันปวดท้องเหมือนเป็นโรคกระเพาะหรืออะไรเนี่ย
อืม
เรื่องนี้ผมก็มา มาหาหมอเนี่ย
แล้วส่องกระจกแล้วเจออะไรอีกนอกจากปวดท้องตอนนั้นตัวเองส่องกระจกแล้วหลังจากที่ไปโดนนู่นโดนนี่เล่นนู่นเล่นนี่มาเยอะแยะเนี่ยเห็นสภาพตัวเองเป็นยังไงในกระจก
โอ้โห พูดตรงเลยโคตรน่าเกลียดเลย
ก็คือดูตัวเองไม่ได้วันเนี่ย
ผมไม่กล้าส่องกระจก
คือไม่อยากจะส่องกระจกเลย
ผมไม่กล้าส่องเลย
ไม่กล้าส่องเลยตัวเองมันแบบมันดูไม่ได้เลย
ดูไม่ได้
ร่างกายทรุดโทรมมาก
เห็นน้องโอ๊ตเล่าให้ฟังว่ามีจุดตามตัวด้วยนะครับแล้วก็มีตัวเหลืองตาเหลืองมีปวดท้องอีกก็เลยสงสัยว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นเอดส์ก็เลยมาหาผมที่คลินิกตอนนี้ก็คือสภาพที่น้องเขามาหานี่เขามาหาพร้อมกับคุณแม่ด้วยนะครับแสดงว่าเนี่ยคุณแม่กับน้องสาวแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าให้ผมวิเคราะห์ก็คือเขาก็ต้องแบบมีสัมพันธ์ที่ดีกับคุณแม่และก็น้องสาวแล้ว
อ่า อ๋อฮะ ครับ
ก็คือเริ่มใส่ใจตัวเองเริ่มรักตัวเองแล้วและหลังจากนั้นเราก็เลยได้คุยกันแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆก็ทำให้ผมได้พูดแล้วก็ให้กำลังใจให้ข้อคิดบางอย่างมีสิ่งไหนที่ได้ได้จากผมแล้วรู้สึกว่าเป็นสิ่งดีๆหรือกำลังใจที่ที่รู้สึกว่าทำให้ตัวเองอยากมีแรงที่จะอยู่สู้ต่อไปบ้างครับ
ก็คือว่าหมอ เป็นคนคนเดียวแหละ แม่เขาก็พูดทุกวัน พ่อพูดทุกวัน แต่แต่อย่างครอบครัวผมเนี่ยเขาจะพูดแบบซ้ำๆแล้วมันเบื่อไง ผมว่าบางทีผมก็โทรหาหมอ ว่าเอออย่าไปคิดมากนะอะไรอย่างนี้อย่างนี้ ประมาณเนี้ยครับ ก็
ก็ก็ตอนที่มาอยู่มาหาคุณหมอครั้งแรกเนี่ยสภาพร่างกายของเราเป็นขนาดนั้นเนี่ย ในใจรู้สึกยังไงเรากลัวไหมกลัวว่าตัวเองจะตายไหม
กลัว กลัว
กลัวตาย แสดงว่าณณถึงเวลานี้เราเรารู้สึกว่า ว่าที่ผ่านผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยกลัวเลย
ไม่กลัวเลย
อ่าแต่มาถึงตอนนี้ อ่ากลัวตายพอดี
ครับ
อ่าก็เลยจำจำใจมาหาหมอ
ครับ
นะฮะแล้วเห็นได้บอกว่าในหนังสือบอกว่าที่แรกไม่อยากจะไปหาหมอที่อื่นเลยแล้วนึกยังไงถึงยอมมาหาคุณหมอกอล์ฟฮะ
ไม่ไม่ ก็ เขาเป็นเหมือนเหมือนกับเพื่อนนะครับ
อืมก็คือคุณหมอให้คำอธิบายที่ดี
แบบแบบ แบบมีอะไรก็
ก็รู้สึกว่าจะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดบางทีทะเลาะกับพ่อแม่นะครับหรือว่าอยู่กับแฟนหรืออยู่กับใครที่มีปัญหากันแล้วเขามาคุยกับเรารู้สึกสบายใจขึ้นยกตัวอย่างอย่างหนึ่งครับอย่างสมมุติว่า เขาจะไปทะเลาะกับคนอื่นเนี่ยเขาก็โทรมาถามผมว่าเนี่ยคือกำลังจะมีเรื่องแล้วนะกำลังจะไปต่อยกับเขาแล้วนะถ้าเกิดเราเป็นคนทั่วไปเราก็บอกใจเย็นๆใช้สติใช้อารมณ์เอออย่าใช้อารมณ์ใช้สมาธิแต่ผมจะไม่พูดอย่างนั้นกับเขาผมจะบอกว่ารู้จักหมาไหม หมามันกัดกันนี่มันเป็นยังไงเขาก็จะเก็ตเลยอ๋อหมอขอบคุณครับหมอเข้าใจแล้วครับผมจะไม่เป็นแบบมันไม่เป็นอย่างหมา เพราะนั้นเนี่ยบางทีคือการที่เรามีเวลาให้กับคนไข้หรือว่าใส่ใจความรู้สึกเขาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่ดียิ่งกว่านั้นก็คือหลังจากที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เป็นการที่เขาหลงผิดจากการที่บางทีครอบครัวไม่มีเวลาให้กันนะครับแต่ถ้าเกิดเรารู้จักมีเวลาให้กันหรือว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ทำกิจกรรมดีๆเนี่ยก็จะทำให้ เราเนี่ยสามารถห่างไกลจากยาเสพติดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในช่วงก่อนที่จะจบ ช่วงของหมอกอล์ฟไปก็จะมีละครเวทีดีๆนะครับซึ่งเป็นละครเวทีการกุศลนะครับซึ่งก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับเรื่อง Harlem Dancing Music and Comedy นะครับเป็นละครเวทีการกุศลที่จะช่วยสร้างโรงเรียนให้กับน้องๆที่เชียงรายนะครับจะเป็นเรื่องราวจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยตอนนี้มีออเดิร์ฟแล้วครับประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อย คุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับ
ครับในช่วงนี้ก็ขอให้ เชิญชมละครเวทีละครสั้นนะฮะ เป็นตัวอย่างสักเล็กน้อยนะครับ